สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีของฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนก็ยังคงอยู่ที่บ้านกกอกคดีน้องชมพู่ข่าวลุงพลนั่นเองนะวันนี้แวะไปที่เพจ FC ทีมงานทนายประชาชนพูดถึงเรื่องราว CD ที่ทางน้าแตได้เอาไปให้ลุงพลเป็นอย่างไรเพื่อนอัปเดตกันหน่อยทางแอดบุหลันบรรศรีนะประธานเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนหรือว่า ประธานเพจ FC ทีมงานทนายตั้มนะวันนี้แอดบุหลันโพสต์น่าสนใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของ CD แผ่น CD ที่ทางนะคะน้าแต่ได้เอาไปมอบให้ลุงพลในวันเกิดนั่นเองมาดูหน่อยแอดบุหลันว่าอย่างไรแอดบุหลันบอกว่าด่วน ตาพลแอบเปิดดูซีดีที่ทุกคนตั้งตาคอยดูคนเดียวแล้วก็เงียบกริบเลยแล้วก็แอบไปอาบน้ำถูสบู่เงียบกริบอีกแล้วนะเล่นเอา FC เนี่ยอึ้งกันหนักเลยนะคะร้อนถึงยูทูบเบอร์หน้าบ้านต้องรุมถามเพื่อล้วงเอาความจริงออกมาให้ได้ อะไรอยู่ในซีดีนั่นเองหลักฐานพลิกคดีจริงหรือไม่ รุมกันจนตาพลเนี่ยทนไม่ไหวลั่นเปรี้ยงออกมาว่า เด็ดแน่นอนนะเพื่อนเด็ดกว่าของพี่ตำรวจอยู่แล้วนั่นเองนะก็พี่ตำรวจมีมอยแค่3เส้นแต่คลิปน้าแตเนี่ยมอยเป็นขยุ่มเลยนะเปิดพางออกมาจะ <laughs> น้องจิมิโกะกูโซดะนี่เองกากะหัวเราะไม่ทันขาดเสียงก็โดนยายแตน ควรลูกตาพลัดโถตาพลเอ้ยนะมาดูอีกโพสต์หนึ่งของทางแอดมินคนเดิมนะแอดบุญหลันพูดได้น่าสนใจเกี่ยวกับ ซอหรือซีอันไหนจะดีกว่ากันพูดถึงอะไรเพื่อนไปดูบทความที่แอดบุญหลันโพสต์กันหน่อยค่ะ ดูอีกบทความหนึ่งที่แอดบุหลันบรรศรีนะประธานเพจ FC ท่านเดิมเนี่ยนะของ FC ทีมงานทนายประชาชนนะโพสต์ที่น่าสนใจมากตั้งหัวข้อว่า ซอหรือซีอันไหนจะดีกว่ากันหลังจากนิทานในซอติดท็อปฮิตมาระยะหนึ่งนะแอดบุหลันบอกว่าซีดีน้าแต่ก็แย่งตำแหน่งไปครองได้สำเร็จเมื่อวานนี้ซึ่งน้าแต่เปิดตัวแรงแซงโค้งได้เพราะเป็นวันเกิดของยายชัยพลนี่คือข้อแรกนะคะเพื่อน2คือซีดีมีของจริงๆถึงมือแล้วแต่นายซอยังต้องรอซอตพกันอยู่เผลอๆอาจจะไม่มีใครมีบุญได้เห็นนายซอก็ได้นะแต่การจะเปรียบเทียบนิทานนายซอกับซีดีว่าอย่างไหนจะดีกับชัยพลได้นั้นนะต้องเปรียบเทียบในสมมติฐานที่ว่าทั้งซอและซีดีคือของจริงไม่ใช่แค่ของเรียกเรตติ้งนั่นก็คือนิทานในซอต้องเป็นเรื่องจริงในซอมีตัวตนพร้อมคลิปชัดเจนตามที่อ้างในนิทานและซีดีนะแต่นั้นบรรจุหลักฐานที่มีประโยชน์กับคดีจริงๆซึ่ง เพลานี้นะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะก็ได้แต่อนุมานว่าน่าจะเป็นหลักฐานชั้น2คือไม่น่าจะหักล้างข้อกล่าวหาได้โดยตรงนะแอดบุหลันนะคะก็โพสต์ต่อไปว่า วงเล็บเช่นประจักษ์พยานที่จะยืนยันที่อยู่ของชัยพลณเวลาเกิดเหตุที่ตำรวจสงสัยนะคะ เริ่มสมมุติว่ามันจริงทั้งคู่แบบนี้ทั้งสองจะดีกับชัยพล แต่คนละช่วงเวลา นิทานนายซอจะดีกว่าตรงที่มีทั้งพยานหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์คือคลิปวิดีโอในโทรศัพท์ที่นายซอเล่าว่า ถ่ายทำไว้หมดตอนที่นายแม่กับสามีกระทำการกับศพ เพื่อจัดฉากอำพรางคดีแต่จะดีกว่าถ้านายซอและหลักฐานของเขาถูกนำเข้ากระบวนการสืบสวนสอบสวนอย่างถูกต้องและทันเวลาทันเวลาหมายถึงเข้าไปก่อนอัยการจะมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าอัยการได้เห็นหลักฐานนี้และหลักฐานมันชัดเจนจริงตามราคาคุยโอกาสสั่งไม่ฟ้องจะสูงมากและชัยพลจะพ้นมลทิน คดีนี้ คดีที่มีต่อชัยพลจะหยุดจบตรงนี้ไม่ต้องลากยาวไปถึงศาลแต่ถ้าคนในนิทานและหลักฐานในนิทานออกมาทีหลังถึงจะช่วยให้หลุดได้ชัยพลก็ยังต้องลากตรวนสังคมแบกคดีต่อไปจนกว่าจะถึงอย่างน้อย2ศาลนานหลายปีดังนั้นนายซอจะดีกว่าซีดีกรณีที่ออกมาไวๆนะคะ ซีดีดีกว่านายซอตรงที่จับต้องได้แล้วชัวร์ว่าอยู่ในมือ แต่ความที่น่าจะเป็นหลักฐานชั้นสองอย่างที่อนุมานไว้ ความมั่นใจว่าไม่สั่งฟ้องในชั้นอัยการ ยังแค่ 60-40 อาจจะมีการสั่งสอบณแตเพิ่มหรือสอบบุคคลที่ถูกอ้างอิงในคลิปหรือปรากฏตัวปรากฏเสียงหรือชื่อในคลิปเพื่อดูความน่าเชื่อถือของหลักฐาน CD จึงเหนือกว่าในแง่ที่ว่าเพลานี้มั่นใจมีของในมือได้เข้าทะเบียนพยานหลักฐานในชั้นศาลแน่ๆค่ะ มาดูทาง FC แสดงความเห็นกันหน่อยค่ะเพราะว่าเรื่องราวนี้คนให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะมากแต่ละช่องยูทูบเบอร์ที่ลงข่าวกรณีนี้นะคะก็จะมียอดวิวสูงนั่นหมายความว่าประชาชนให้ความสนใจอย่างสูงจริงๆมาดูความคิดเห็นแรกเขาบอกว่าอยากรู้จังว่าใครจะช่วยชัยพลได้ถ้ามีจริงแล้วทำไมถึงไม่ช่วยชัยพล ทำไมถึงให้ชัยพลถูกจับเป็นเรื่องเป็นราวละก็อยากรู้ว่าใครคือคนทำ ไม่ใช่มโนหลอกกันอยู่ได้เนาะเขาบอกว่าอีกท่านหนึ่งบอกว่าแผ่นซีดี น่าจะมี2แผ่นนะคะเขาบอกว่ามี2แผ่นที่บอกว่าให้ลุงกับป้าแตนดูแค่2คนนะคะหนึ่งบอกว่าป้าป้ามันเป็นแค่คลิปกับรูปภาพหลานๆตอนเด็กๆที่ยายสมควรเลี้ยงงานนี้นะแต่แกงหม้อใหญ่แต่มี FC ออกมาดิ้นกันพรากเลยอันนี้เป็นความคิดเห็นนะคะเพื่อน ท่านต่อไปบอกว่า FC ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่าส่วนตัวผมว่า CD น่าเชื่อถือกว่าฟังจากการพูดคุยของเจ้าของ CD ว่าถ้าได้ฟังจะเก็ตมากๆถ้ามีประโยชน์จริงชัยพลน่าส่งให้พระตั้มแล้วท่านต่อไปบอกว่าขอให้ CD มีประโยชน์ในคดีบ้างค่ะ ลุ้นซีดีดีกว่าค่ะ FC ท่านนี้บอกว่าหนูว่าอาจจะไม่ทั้งสองก็ได้นะป้า คราวนี้มาดูว่าแอดบุหลันตอบ FC ท่านนี้ว่ายังไงแอดบุหลันบอกว่าอย่างที่เขียนไงคะเทียบในสมมติฐานว่ามันจริงทั้งคู่ มันอาจจะไม่จริงทั้งคู่หรืออันหนึ่งจริงอันหนึ่งเท็จ แล้วมี FC ท่านนึงเขาถามป้าบุหลันไปด้วยนะคะว่าป้าคะซีดีถึงยังคะแต่ว่าทางแอดบุหลันยังไม่ได้ตอบท่านนี้เลยนะคะก็ยังคงลุ้นกันต่อไปนะคะว่าซีดีจะไปถึงมือทนายพระตั้มไหมนะคะแล้วก็ขอบคุณบทความดีของทางแอดบุหลันบรรศรีนะคะประธานเพจ FC ทีมงานทนายประชาชนนะที่มาอัปเดตข่าวสารให้พวกเราได้ทราบกันในแต่ละวันนะคะ FC ทุกท่านก็ติดตามข่าวสารนี้ฟังจากช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะท่านเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ฝากกดติดตามช่อง MUDA KLAIBAAN เจสีหัวฟูนะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกในแต่ละวันพร้อมการเคลื่อนไหวของทางทนายที่ทำคดีให้ลุงพลด้วยนะคะนั่นก็คือหลวงพี่ตั้มตอนนี้ท่านก็บวชอยู่ที่วัดทาง ภาคเหนือนั่นเองนั่นนะคะสำหรับ ทนายความที่ดูคดีทำคดีน้องชมพู่ให้ลุงพลนะคะนั่นก็คือทนายหลวงพี่ตั้มตอนนี้ท่านก็อยู่ในสถานะของคุณพระคุณเจ้าท่านบวชอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งนะคะอยู่ทางภาคเหนือนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนท้ายเดี๋ยวจะมีคลิปสั้นๆที่ท่านมาบอกบุญในเรื่องของการเปิดรับบริจาคเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนะคะสำหรับใครสนใจอยากจะช่วยร่วมบุญร่วมกุศลนะบริจาคเรื่องของงานเลี้ยงอาหารกลางวันกับเด็กกำพร้านะคะในวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมปี 2564 นะร่วมบริจาคได้ที่วัดนะคะบัญชีกรุงไทยวัดห้วยปลากั้งนะคะตามข้อมูลต่อไปนี้ที่เจสีจะแปะเข้ามาในท้ายคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามกันเพื่อนได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฝากกดติดตามช่อง MUDA KLAIBAAN เจสีของฟูก็จะนำข่าวสารในแต่ละวันมาอัปเดตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคดีน้องชมพู่คดีที่ลุงพลนะคะแล้วก็ทางทีมงานทนายประชาชนมีอัปเดตข่าวสารของทนายหลวงพี่ตั้มแอด MUDA KLAIBAAN ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนทราบโดยทั่วกันนะขอบคุณที่ติดตามค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับญาติโยมทุกคนนะครับที่ได้ทำบุญมาที่วัดห้วยปลากั้งนะครับเหตุผลที่ผมมาบวชที่วัดห้วยปลากั้งนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหลวงพ่อพบโชคนะครับท่านอุปการะนะครับเด็กไว้จำนวนเกือบพันคนนะครับวันหนึ่งเนี่ยท่านก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางกลุ่ม FC ทีมงานประชาชนเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ไปก็ได้มีคนเนี่ยเข้ามาทำบุญนะครับกับวัดเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกคนนะครับว่าหากใครต้องการที่จะทำบุญนะครับสามารถจะโอนเงินเข้าที่บัญชีของวัดห้วยปลากั้งได้โดยตรงเลยนะครับเงินจำนวนนี้เนี่ยนอกจากจะมาทำบุญได้บุญได้กุศลแล้วยังจะช่วยเด็กนะครับซึ่งอยู่ในความอุปการะของ หลวงพ่อพบโชคนะครับ ทุกวันนี้หลวงพ่อพบโชคมีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับไม่ว่าจะต้องค่าเล่าเรียนเด็กแล้วก็ ค่าอาหารค่ากินค่าอะไรต่างๆนะครับแล้วทุกวันก็ต้องให้เงินเด็กไปโรงเรียนอย่างเช่นวันนี้ที่หลวงพ่อเนี่ยเอาเงินส่วนหนึ่งที่ทางสมาชิก FC หรือใครก็ตามเนี่ยที่มีจิตศรัทธาที่บริจาคมานะครับใครที่การบริจาคนะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีวัดห้วยปลากั้งได้นะครับเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเนี่ยบอกเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ